เรามาเก็บโหระพากัน โหระพาหลังบ้านปลอดสารพิษนะคะ โหระพาปลอดสารพิษค่ะ เราจะไปยำปลากระป๋องใส่หัวปีกัน หอมมาก ฉุนมาก เขา เรามาเก็บมะนาว ดูซิว่ามะนาวมีลูกไหม ปลูกไว้ตั้งนานแล้วมีลูก อุ้ยมี มีลูกเจอแล้ว เห็นไหม นี่มะนาวหลังบ้านปลูกไว้มีลูกแล้ว เดี๋ยวอีกสักลูกหนึ่ง แหวกหาดูก่อน อยากได้อีกสักลูกนึงกลัวมันไม่เปรี้ยว นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ โอ้ยอันนี้ลูกใหญ่ <laughs> ได้ผลได้ผล นี่มะนาวปลูกไว้ เดี๋ยวเราจะไปยำปลากระป๋องกัน นี่ พอสองลูก อ่า มาเก็บพริกกัน พริกต้นหน้าบ้าน เป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็ก พริกขี้หนูเม็ดเล็ก ดกมาก โหเต็มต้นเลย โอ้โหเต็มต้นเลย เต็มต้นเลย ไม่ทันแดงนะ นกกินก่อน เอาไปใส่ยำปลากระป๋องกัน วิดกมากเลย เก็บหมดต้นเลย พริกขี้หนูสวน เก็บจากต้นเลย ไคร้สักต้นเดียวพอ อืม ตะไคร้อวบมาก อืม ต้นเดียวพอ แช่น้ำไว้ ซอยตะไคร้กันก่อน ตะไคร้เราไม่เน้นเยอะนะ เราจะเน้นเป็นหัวปี ค่ะ ตะไคร้ แล้วเราก็มาซอยหัวปีกัน บางๆ ปีจันนีมันจะไม่ดำนะคะ มันจะกรอบ อืม เขาจะขาวไม่ต้องบีบมะนาว ซอยได้เลยค่ะ นะคะ ซอยได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวพอเวลาเราบีบมะนาวไปแล้ว หัวปลีจะขาวแล้วจะกรอบนะคะ ใช้ได้หมดเลย ไม่เหมือนไม่เหมือนกล้วยน้ำว้า ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้ามันจะดำ เดี๋ยวพอเวลาตอนเรายำเจอน้ำมะนาวบีบลงไป กล้วยตานีจะกรอบ เราใช้เป็นกล้วยตานีหมดเลยนะคะ สามหัวนี้เราใช้ อันนี้เป็นหัวปี นะคะ ที่เราซอยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปรุงกัน ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่หอมแดงไปนิดหน่อย พริกขี้หนู บีบมะนาว สามแม่ครัว คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ยำปลากระป๋อง หัวปลีตานี ครัวกระท้อนนะคะ หัวปลีจะไม่ดำนะคะ เป็นหัวปลีตานีนะคะ จะกรอบนะคะ จะกรอบ นะคะ หัวปลีจะสังขาวจะสังเกตได้เลยจะไม่ดำ เหมือนกล้วยกล้วยน้ำว้า ตานีนี้จะให้ความกรอบความขาว เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ ยำหัวปลีตานีใส่ปลากระป๋อง เสร็จแล้ว ใส่ใบโหระพาได้เลยนะคะ เรามาชิมกัน เราลองมาชิมกันดูนะ อืม มีความกรอบ ของหัวปลี กรอบ เปรี้ยว มะนาว อืม เยี่ยม อืม เป็นกับแกล้มได้ อืม กรอบมากเลย อืม หัวปลี เห็นไหมเพื่อนๆ หัวปลีมันจะไม่ดำ หัวปลีตานีมันจะขาว เพื่อนๆลองทำทามดูนะ ยำหัวปลีกล้วยตานี ใส่ปลากระป๋อง แซ่บ ครัวกระท้อน